ยินดีต้อนรับคณะผู้บริหารกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตรทุกท่าน สู่การประชุมผู้บริหารเพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานของกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตรด้วยความยินดียิ่ง กลุ่มโรงเรียนจตุรมิตรตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านวังโรงน้อย เลขที่ 72 หมู่ที่ 4 ตำบลกฤษณา อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ภายใต้การบริหารจัดการของนายดำเนินเพียรค้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 คณะกรรมการที่ปรึกษาโดยมี นายวัชระนรินทร์นอก ดร.สุภีศรีพาย และนายพัฒนพงษ์ซาชิโย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 และคณะประกอบด้วย ว่าที่ร้อยตรีอรรถพลสวัสดิ์ญาติ ศึกษานิเทศประจำกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร นายเฉลียวปิ่นวิเศษ ข้าราชการบำนาญ นายคมสันขุมกระโทก ข้าราชการบำนาญ นายสมชายอยู่คเชน ข้าราชการบำนาญ และนางจุติพรขวบสันเทีย ข้าราชการบำนาญ ที่คอยให้การส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร ปัจจุบันกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตรมีโรงเรียนทั้งหมด 18 โรงเรียน โดยมีนายวิรยุทธ์เวกสูงเนิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังโรงน้อย ประธานกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร นายพิทยาบุญมาใส ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับใต้ รองประธานกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร และนางสาวจิรนันท์ไมขุนทศ เลขานุการกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร นางสาวกนกลักษณ์ดอนดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังกระสวย นางจิราพรบำรุงผล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยลุง นางนงนุชจอมเกาะ ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยทรายวิทยาคม นางสาววันวิสาฉ่ำสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหันวุฒิวิทยาคาร นางสาวมาธนีสืบสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปางละกอ นางสิจิตราพรทิพย์นางรอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนรัง นางสาวสนิชาปาลวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนประดู่ นางนพรัตน์อินทพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย นางวิภาวรรณตั้งวิริยะตระกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกกประชาพัฒนา เป้าหมายการดำเนินงานของกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร 1. ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาในกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร น้อมนำศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติและการบริหารจัดการ 2. ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาในกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร จัดกิจกรรมให้พัฒนาผู้เรียน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ และมีทักษะในศตวรรษที่ 21 ผู้เรียนอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น และมีความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษ 3. ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาในกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตรมีระบบการบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วม 4. ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาในกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตรเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีวินัย ความรับผิดชอบ และเกิดความสามัคคี 5. ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาในกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตรมีความรับผิดชอบ มีความสามัคคีและมีวินัย ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา กลุ่มโรงเรียนจตุรมิตรได้ดำเนินการกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ณ โรงเรียนบ้านวังโรงใหญ่สามัคคี วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถในทางวิชาการศิลปะการแสดงและทักษะด้านอาชีพ 2. เพื่อสนับสนุนผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมการดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆ ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน 3. เพื่อคัดเลือกตัวแทนนักเรียนของกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตรเข้าร่วมแข่งขันศิลปะหัตถกรรมในระดับเขตพื้นที่การศึกษาต่อไป ผลการดำเนินงานทั้ง 18 โรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร ส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมร้อยละ 100 กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันกีฬาจตุรมิตรเกม ระดับกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร เมื่อวันที่ 6-7 ธันวาคม ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลวังโรงใหญ่ และวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ณ สนามกีฬาโรงเรียนห้วยลึกผดุงวิทยา วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเป็นการส่งเสริมทักษะความสามารถด้านกีฬาให้กับผู้เรียนในกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร 2. เพื่อให้ผู้เรียนได้มีการพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคม 3. เพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสร่วมทำกิจกรรมทางด้านกีฬาและกรีฑา 4. เพื่อให้ผู้เรียนได้แสดงออกถึงความสามัคคีเป็นหมู่คณะ มีระเบียบวินัย รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย 5. เพื่อให้ผู้เรียนได้รู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลยาเสพติด ผลการดำเนินงาน 1. โรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร ส่งตัวแทนนักกีฬา กรีฑา เข้าร่วมคิดเป็นร้อยละ 100 2. ผู้บริหาร คณะครู ผู้เรียน มีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมตั้งแต่ระดับมากขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 90 กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมวันครูประจำปีพุทธศักราช 2566 เมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมเขาใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 และโรงเรียนบ้านโนนกุ่มมิตรภาพที่ 210 วัตถุประสงค์ 1. เพื่อระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ 2. ส่งเสริมและเชิดชูเกียรติวิชาชีพครู สร้างความสัมพันธ์ ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างบุคลากรผู้ประกอบวิชาชีพครูด้วยกัน ในการพัฒนาการศึกษาของชาติและสังคม 3. เพื่อธำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียม ประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ ผลการดำเนินงาน 1. ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร เข้าร่วมกิจกรรมคิดเป็นร้อยละ 100 2. ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมตั้งแต่ระดับมากขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ณ สนามโรงเรียนบ้านโนนกุ่มมิตรภาพที่ 210 โดยโรงเรียนบ้านวังโรงน้อย โรงเรียนบ้านวังโรงใหญ่สามัคคี โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่ม และโรงเรียนบ้านซับใต้ เป็นตัวแทนกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตรในการเข้าร่วม วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย 2. เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ผลการดำเนินงาน 1. มีผู้อำนวยการสถานศึกษา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา 17 คน เข้าร่วมกิจกรรมคิดเป็นร้อยละ 100 2. มีผู้กำกับ รองผู้กำกับลูกเสือเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 25 คน 3. มีลูกเสือเนตรนารีเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 150 คน 4. ผู้บริหารรักษาการ ผู้กำกับ รองผู้กำกับ ลูกเสือ เนตรนารี ต่างน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย คิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมที่ 5 กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น กลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร วันที่ 5-7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 วัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการปลูกฝังให้ผู้เรียนรู้ที่มารากเหง้าของตนเอง และรู้รักภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง เกิดความตระหนัก สืบสาน รักษา ต่อยอด ภูมิปัญญาท้องถิ่น และสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงาม ผลการดำเนินงาน โรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร จัดกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นคิดเป็นร้อยละ 100 กิจกรรมที่ 6 ค่ายพัฒนาวิชาการกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร วันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 วัตถุประสงค์ เพื่อให้แต่ละโรงเรียนดำเนินการจัดค่ายเพื่อพัฒนาทักษะในการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น และสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ผลการดำเนินงานทั้ง 18 โรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร ดำเนินการจัดค่ายพัฒนาวิชาการประสบผลสำเร็จร้อยละ 100 กิจกรรมที่ 7 มุทิตาจิตเกษียณอายุราชการและรับน้องใหม่กลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร วันที่ 17-18 สิงหาคม ณ อมรพันธ์วิลล่า อำเภอแกลง จังหวัดระยอง วัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและแสดงมุทิตาคารวะต่อผู้ครบเกษียณอายุราชการที่ได้ทำคุณประโยชน์แก่โรงเรียน และเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ครบเกษียณอายุราชการในการดำเนินชีวิตภายหลังเกษียณอายุราชการ กิจกรรมที่ 8 กิจกรรมรวมพลคนพันโอครั้งที่ 5 ดำเนินกิจกรรมเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ณ โรงเรียนบ้านนนกลุ่มมิตรภาพที่ 210 วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการจัดกิจกรรมแสดงผลงานทางด้านทักษะชีวิตและทักษะอาชีพของนักเรียนของโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาในกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ผลการดำเนินงาน 1. ผู้บริหารสถานศึกษา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาในกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร เข้าร่วมกิจกรรมคิดเป็นร้อยละ 100 2. โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาในกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร เข้าร่วมกิจกรรมและจัดแสดงผลงานนิทรรศการคิดเป็นร้อยละ 100 3. นักเรียนโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร เข้าร่วมชมนิทรรศการรวมพลคนพันโอครั้งที่ 5 คิดเป็นร้อยละ 80 กลุ่มโรงเรียนจตุรมิตรขอขอบพระคุณศึกษานิเทศประจำกลุ่มโรงเรียน ประธานกลุ่มโรงเรียน คณะผู้บริหารสถานศึกษา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู นักเรียน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มโรงเรียนจตุรมิตร ส่งผลให้สามารถดำเนินงานได้บรรลุตามเป้าหมาย เกิดผลดีต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพสืบไป ขอขอบพระคุณครับ